พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเลยล่ะครับกับการได้กลับมาเจอลุงวิรัตอีกครั้งซึ่งครั้งก่อนกับวลีที่ว่า
ผมได้เป็นล้านนะ
แหมยังตราตรึงใจอยู่เลยครับนั่นก็คือสวนมะละกอแต่ครั้งนี้ลุงวิรัตขอจัดอีกรอบกับสวนปาล์ม500กว่าไร่ยังไงยังไงคุณกิติก็ต้องตามมาดูกันซะหน่อยล่ะครับ
วิรัตผลรีทอง 27 หมู่ที่ 16 ตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร
นี่ผมมาหาลุงวิรัตนี่
รอบสองแล้ว
รอบสองแล้วแต่ว่า
ผมก็ถูกใจกิตติ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ช้างสยาม
ช้างนาคช้างทอง
ช้างนาคช้างทองพวกนี้ดีมาก
เห็นเลย
เห็นกับตานี้นะดูใบด้วย
อันนี้คือทุเรียนนะนี่ทุเรียนนะข้างหลังน้ำปาล์มเนี่ยดูเนี่ย
ทุเรียน ปาล์มใช้ไม้ส่งขึ้นไป
ดีไหมออกดีไหมปาล์มออกดีไหม
ออกตัดเมื่อว่าไม่กี่วันดี
ได้เยอะกว่าเดิมไหม
ได้เยอะเลยจากเมื่อก่อนได้5
เมื่อก่อนนะ
ตัน 6 ตันมันมาได้เป็น11 ตันอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อมันเพิ่มขึ้นเหรอ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปุ๋ยก็ลดลง
ลดลง
ลดลง
ใช้น้อยลง
ใช้น้อยสมมติว่าตันหนึ่ง ยังเหลือ10 สอบ
ตันหนึ่งหรือ10กระสอบตันหนึ่งนี่มันกี่กระสอบอะ
ตันหนึ่งก็20มั้ง
กระสอบ 20กระสอบกระสอบละ50 20กระสอบกับ1,000ก็ตันหนึ่ง20 กระสอบแล้วเนี่ยใช้เหลือแค่
ครับ 10 สอบ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ปาล์มมันเยอะขึ้น
ปาล์มเยอะได้ลายใหญ่ด้วยนะพันมันเขาเรียกพันมาเล
โอ้แล้วไอ้ตอนที่เอามาใช้เนี่ยใช้ยากไหม
ไม่ยากเลยผม70 ปีกว่าแล้ว77 ปีแล้ว
ตอนนี้
ผมไม่ได้ใส่หน้ากากเลย
อายุ77แล้ว
ครับ
แล้วฉีดปกติไม่ต้องใส่หน้ากากเลย
อย่างเนี้ย
ไอ้ช้างสยามช้างได้ช้างทองฉีดอย่างนี้เลย
แล้วผมฉีดเองด้วยนะ
โอ้แล้วมันต่างจากใช้ยาเมื่อก่อนนี้ไหม
ต่างเยอะ
ต่างเยอะ
ต่างเยอะฉีดสบาย
ที่สบายไม่ใส่หน้ากากด้วย
ไม่ต้อง
แล้วผลผลิตมันก็เพิ่มด้วย
เพิ่มรู้เลยรอบต่อรอบเนี่ยรู้
รู้เลย
ครับ
รู้เรื่องเลย
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับกับการที่ได้ลดปุ๋ยลงเพราะที่ผ่านมาในแต่ละปีลุงวิรัตก็เป็นหนี้กับเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
ผมเป็นหนี้เรื่องปุ๋ยนี่แหละเยอะ
อ๋อเคยเป็นหนี้
เป็นหนี้เป็น10 ล้านอะ
โอ้
ผมไม่ใช่โกหกนะเป็น10 ล้านนะ
จากปุ๋ยนะ
ครับ
จากปุ๋ยจากยานะ
ปุ๋ยยา ปีหนึ่งผมเอาเป็นไม่รู้กี่ตันอะ50-60 ตันอะ
ปีนึงนะ
ปีหนึ่งอะ ต้องทุกส่วนเลยเอามาใส่
ปีหนึ่งเนี่ยใช้ปุ๋ยประมาณ60 ตัน
ครับ
60 ตัน หลังจากเอาช้างสยามมาใช้แล้วเนี่ย ลดปุ๋ยลงใช้เหลือประมาณ
ลดปุ๋ยลงเยอะเลยอะลดเป็นครึ่งกว่าลงมาอีก
ครึ่งกว่าอีก แสดงว่าหลังจากเอาช้างสยามมาใช้ก็ใช้ไม่ถึง30 ตัน
ไม่ถึงคนงานเขายิ้มเลย งานไม่หนัก
ไม่ต้องแบกปุ๋ย <laughs> ไม่ต้องแบกปุ๋ยเยอะ
<laughs> คนงานเนี่ยเขาไม่ต้องแบกปุ๋ยอะ
ไม่ต้องหว่านปุ๋ยเยอะไม่ต้องหว่านปุ๋ยเยอะด้วยถูกป่ะแค่ประหยัดปุ๋ยลงไปครึ่งนึงเนี่ย
ครับ
มันก็กำไรแล้วนะ
ใช่
ถูกครับคุณกิติ พอลดต้นทุนได้กำไรก็ดี และก็ทำให้ happy ที่เห็นผลผลิตแบบได้ดั่งใจ
ปาล์มของเราเนี่ย500 ไร่
ครับ
ประมาณ
ครับ
500-600 ไร่ประมาณ
ครับครับ
มันดีทุกต้นเลยไหม
ที่ฉีดมันดีทุกต้น
ทุกต้นเลย
ครับ
พอฉีดปุ๊บทลายมันออกเยอะไหม
ทันทีเลยยอดเนี่ยจะเขียวรู้เลยอะ
เหรอ
แดดส่งเช้าๆเนี่ยมันจะ
ผิดกันเลย
เป็นมันเลยใบเป็นมันเลยเมื่อก่อนปลายใบมันเหลืองเหลือง
ใบมันไม่เขียวอย่างนี้นะ
ครับไม่อย่างนี้ดูเนี่ยสูงอย่างนี้ใบยังดู
อันนี้ไม่เขียวเข้มเลยนะ อย่างนี้มันสมบูรณ์กว่าเลย
เนี่ยดูลมพัดแล้วมันจะอ่อน
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเกษตรกร ทุกคนได้ใช้คิดว่าเขาฟื้นตัวได้เลยไหม
เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าลงไปพูดให้เขาฟัง เขาก็เชื่อบ้าง
ไม่เชื่อบ้าง
ไม่เชื่อบ้าง เพราะเขาไม่เคยเห็นผลตรงนี้
ไม่เคยได้ใช้จริงๆ
ใช่
แต่ถ้าใครได้ใช้ได้เห็นแล้วเนี่ย
ก็ต้องเอาทันที
คือยังไงก็ต้องใช้ช้างสยามอยู่แล้ว
ต้องใช้แต่เราได้จริงๆเราก็บอกจริงๆปาล์มลายหนึ่ง ผมเคยชั่งเมื่อใช้ปุ๋ยนู้นนะ
ช้างใช้ก่อนที่ช้างใช่ไหมไม่ได้ใช้ช้างเอาปลามาชั่งดู
ครับ ครับ ชั่งไว้40 โล
40 โล
35 36 37 เวลาใช้เนี้ยนะ
ประมาณนี้ หลังจากเอาช้างสยามมาใช้แล้ว ช้างสยามช้างนาคช้างทอง3 ตัวมาใช้
มันหนักผิดปกติเลย
ทลายเดียวเหมือนกัน
ทลายก็ย่อยด้วย
ทลายเดียวเหมือนกันเอามาชั่ง
ครับ ครับ
เป็นไงครับ
85 โล
เป็นยังไงล่ะครับคุณกิติ เจอของจริงเข้าให้ถึงกับไปไม่เป็นเลยใช่ไหมล่ะครับ
ตั้งแต่ทำสวนมาจนป่านนี้อายุ77แล้วเนี่ย <coughs> พูดได้เลยว่าแทบทั้งชีวิตละ
ครับ
ถามตรงๆเลยนะ เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคย
เคยเห็นอะไรที่มันจะทำให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเจอเลย
เมื่อก่อนนี้ ทำสวนน่ะขายได้เท่าไหร่ก็ไปใช้หนี้หมด
หมดเลย
พูดถึงเงินเก็บเงินใช้ไม่ต้องพูดถึง ไม่มี
ไม่มี
เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยถูกไหม
เลขศูนย์มาเลย
ติดลบด้วยซ้ำเพราะเป็นหนี้
ครับ เป็นนี่อะ
รถอย่างนี้ไม่มีแน่ๆถูกป่ะเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้ใช้
ไม่มีแน่ ถูกต้อง <laughs> ไม่มี
ใช่ป่ะ
ครับ
เนี่ยรถที่เราเห็นเนี่ย
ผมไปเจอไอ้นี่ผมไปประกวดพันปาล์มแล้วก็เนี่ยถอยรถคันนี้ออกมา
ที่ขับเข้ามาไม่มีนะ หลังจากช้างสยามเอาช้างสยามช้างนาคช้างทองมาใช้ หนี้10 ล้านคือปลดเลย
ปลดเลย
ได้รถมาด้วย
ได้รถมา
ได้บ้านมาเพิ่ม
ที่ดินเพิ่ม
มันมีเงินเหลือ ลุงวิรัต โม้ป่ะ
ผมไม่ได้โม้แต่ว่าผมบอกให้คุณ ใช้ช้างสยามที่
ช้างนาคช้างทองพวกนี้สามช้างเนี่ย
คุณจะได้เหมือนกับผมบ้าง
มันถึงจะรู้
ต้องจะรู้ใช้จากชุดแหม่มึงจะตายหรือเปล่าวะ 1,500 บาทเอง ชุดเดียวมึงก็รู้ แล้วทีเนี้ยหลานผมทำคนหนึ่ง บอกเอ้ยไม่ต้องอะไรช้างสยามช้างนาค
ช้างทอง
เอามา มันทำปุ๊บ มันบอกจริงจริงตาจริงตารู้
รู้เรื่องเลย
มันใช้อยู่เลยเนี่ย ขนาดนั้น
เนี่ยบอกว่า เกษตรกรเงินล้านอ่ะเขาทำกันอย่างนี้แหละเขาทำกันอย่างลุงนี่แหละถูกป่ะ
นั่นแหละ ใช่ใช่
แล้ว
ผมเข้าใจอะตรงนั้น
พอทำเกษตรเนี่ย มันจับเงินล้านได้จริงนะ
ครับได้
อย่างของลุงนี่ได้จับเงินล้านแบบโอ้โห
เมื่อก่อนผมไม่อยู่อย่างนี้
เดี๋ยวนี้อยู่ดีกินดีสบายแล้ว
ทีเนี้ย ผมไม่ใช่หมู
เอาไม่ได้โม้ละ
คนกิติคุณกิติเห็นแล้ว นี่ที่มาทุกคนเห็นผมแล้ว
เห็นละ
ยืนยันครับลุงวิรัตผมก็เห็นแล้วจริงๆทั้งโรงงานรถบ้านและการเป็นอยู่ดูยังไงยังไงก็เศรษฐีชัดๆเลยครับ
ชีวิตมันดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นมันก็สาว่าคนเขาบอก
อืม
พบที่ดีดวงมันดี
อืม
พบช้างสยาม
อืม
เดี๋ยวก็พบต้นผลดีขึ้น
อืมคุณภาพชีวิต
เนี่ยผมไม่แก่เพราะอะไรอ่ะเขาเพื่อนผมว่าไม่แก่นะ
เอามันมีความสุข
77 ปีอ่ะเขาบอกอุ้ยทำไมไม่แก่วะ
มันมีความสุขอะเนาะ
ผม ไม่ทุกข์ไม่โศกไม่เศร้ากับเขาเลย
เออ ไม่เครียดด้วย
ไม่เครียด
ถูกป่ะเจ๋งมากเลยลุงวิรัต ปลดหนี้ได้อะ
เนี่ย ก็ผมคุ้นตัวกับ ช้างสยามนี่แหละ
เอาง่ายๆพูดง่ายๆมันคือปุ๋ยปลดหนี้เลยนะ
ก็ใช่
ถูกป่ะ
ถูก
แล้วมันทำให้เราปลดหนี้ได้ เงินมันเหลือเก็บเหลือใช้ไหมเอาตรง
ก็มี
มี ไม่เป็นไรจะคุยกัน
<laughs> ก็มีแหละต้องมี
ก็มีแหละแหม
ถ้าเราบอกไม่มี
คนละ
ไม่มีเคยเชื่อผมแล้ว
เอาตังค์ไปไว้ไหนหมด
แจกลูกหมดเลยหลานด้วย
โอ้โห
แหมเห็นอย่างนี้ผมเลยอยากจะสมัครเป็นลูกเป็นหลานลุงวิรัตบ้างแล้วเหรอครับจะได้นอนนับเงินแบบเพลินๆกับเขาบ้าง ว่างๆจะเนียนไปหานะครับลุงวิรัต
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม